ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม คือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น และพระสุปฏิปันโนสงฆ์สาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เมื่อวานเป็น วันเข้าพรรษา การเข้าพรรษา เป็นช่วงเวลา ที่พระภิกษุสามเณร จะได้อยู่พร้อมเพรียงกัน เป็นโอกาส และเป็นเวลา ที่จะปฏิบัติ ที่จะศึกษา เรียนรู้ และปฏิบัติฝึกหัด กายวาจาจิตของตนได้อย่างเต็มที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่ เจตนา ของแต่ละรูป ว่ามีความตั้งใจ ที่จะปฏิบัติ ที่จะศึกษาที่จะปฏิบัติ และมีความปรารถนาที่ต้องการผลอันเกิดจากการปฏิบัตินั้นมากน้อยเพียงใด พระพุทธศาสนานั้น จัดเป็น ศาสนา ที่เรียกว่า อเทวนิยม คือ ปฏิเสธ เรื่องเทพ พุทธศาสนาเกิดขึ้น ในชมพูทวีป ในชมพูทวีปนั้น คนส่วนใหญ่ ก็นับถือ พวกเทพต่างๆ หรือแม้ใน การเกิดศาสนาเนี่ย เกิดจากความกลัว เกิดจากความไม่รู้ ของมนุษย์ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ฟ้าร้องฟ้าผ่า พายุฝน แผ่นดินไหว มันเป็นปรากฏการณ์ที่มีคู่กับโลกนี้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านั้น ก็สร้างความตกอกตกใจ ความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นกับมนุษย์ เมื่อความกลัวเกิดขึ้นแล้ว ก็พยายามที่จะทำให้ความกลัวนั้นหมดไป และทำให้ชีวิตของตนมีความปลอดภัย แล้วก็มีความคิดว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันต้องมีใครทำให้เกิดขึ้น ก็ไปคิดว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ต้องมีเทพ ต้องมีผู้มีฤทธิ์ดลบันดาล เกิดความกลัว เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความกลัวแล้วจะทำให้ปลอดภัย ก็ต้องยอมสยบ ยอมนอบน้อม ให้กับสิ่งที่ตนคิดว่าเป็นผู้บันดาล จึงเกิดเป็นเทพต่างๆ ชื่อต่างๆ ที่คนให้ความเคารพนอบนบบูชา พระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้จะถูกปกปิด ไม่ให้มองเห็น สภาวะความเป็นจริงที่เกิดขึ้น สภาพที่ไม่น่าดู คือความทุกข์ต่างๆ พยายาม ไม่ให้พบเห็น ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ประสูติ ขึ้นมา พระราชบิดาก็ปกปิด พยายาม ดูแล ฟูมฟัก ให้ได้รับความสุขสบาย นี่พูดตามพุทธประวัติ มีการสร้างปราสาทสามฤดูให้อยู่ ฤดูร้อน ก็ให้อยู่ปราสาทที่เย็นๆ ฤดูหนาวก็ให้อยู่ในปราสาทที่อบอุ่น คือให้ มีความสุข ไม่พบกับความทุกข์เลย จนกระทั่งพระองค์ ได้ทอดพระเนตรเห็น คนแก่คนเจ็บคนตายและเห็นสมณะคือเทวทูตทั้งสี่ เพราะโดยปกติพระองค์เห็นแต่สิ่งสวยงาม แต่พอมาเห็นสิ่งเหล่านี้ ก็เกิดความสลดสังเวช ว่าชีวิต ของตน ก็จะต้องพบ กับความแก่ ความเสื่อมโทรมของสังขาร ในระหว่างทางก็ต้องพบ กับความ เจ็บไข้ ความทุกข์ทรมาน และในที่สุด ก็ทอดทิ้งสังขาร ลมหายใจหมดลงก็คือตาย มันเป็น สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา แต่ว่าต้องพบเจอ พระองค์ เห็นนักบวช ซึ่ง แลดูสงบ แลดูมีความสุข ว่า สิ่งที่พระองค์ ได้พบเจอ จึง ดำริจึงคิดว่า ชีวิตมันน่าจะมีหนทางออก จนกระทั่งเสด็จกลับ วัง เห็น สนมกำนัล ที่นอนหลับไหล ภาพ เปิด ผ้า ไม่สวยงาม ผ้าห่มท่านสบายทั้งหลาย เปิด นอนน้ำลาย ไหล อะไรเป็นภาพที่ไม่น่าดู ทำให้คิดหนัก จนกระทั่ง หนี ออกไปจากสิ่งที่ เคยพบหรือเคยได้รับการดูแล หนีไปอยู่ป่า อันนี้เดี๋ยวท่านทั้งหลายจะได้เรียน ในพุทธประวัติ พุทธประวัติเขียนไว้อย่างนี้ แล้วก็มี ชื่อบุคคลต่างๆ ในพุทธประวัตินั้น ที่เป็นแบบเรียนที่เขียนอยู่ ท่านจะต้องศึกษา ในเวอร์ชัน ของไทย ในพุทธประวัติ ก็ใช่ว่าจะมีเวอร์ชัน ของไทยเท่านั้น ของอินเดียก็มี ของจีนก็มี ประเทศที่พุทธศาสนา เผยแผ่ไปเนี่ย ก็จะมีพุทธประวัติ อาจจะมี สิ่งที่ตรงกันกับสิ่งที่ไม่ตรงกันปรากฏ ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าพระพุทธเจ้าเกิดความเบื่อหน่าย จึงเสด็จออก บรรพชา แต่ก็มีเวอร์ชั่นของ ประเทศอื่น โดยการ ค้นคว้า วิจัย อ้างอิง หลักฐานทางโบราณคดี เช่นจาก การสลักหิน ก็ พูดไปอีกแนวทางหนึ่ง บอกว่า เป็น ระบบการเมือง การที่ต้องปลีกตัวออก ไปจาก เพศของฆราวาส หนีออกจากความเป็นเจ้าชาย เสด็จปลีกตัวแยกออกไป โดย ไม่ได้หลบหนี เวลาเสด็จออก ก็มีพระราชบิดา มีข้าราชบริพาร มี พระนาง ยโสธราพิมพา อะไรเหล่านี้ส่งเสด็จ อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่ง จะได้อธิบายในรายละเอียดเหล่านี้ต่อไป เมื่อเสด็จออกไปแล้วก็หาวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะให้ค้นพบความจริงของชีวิต มีการทรมาน ร่างกาย ตามคติ ตามค่านิยมของสังคมสมัยนั้น ว่าผู้ที่ออกไปบวชเนี่ยก็ต้องมีการปฏิบัติ มีการทรมานตนด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตนปรารถนา พระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้พระองค์ก็ทรมาน พระวรกาย มีการอดพระกยาหาร มีการนั่ง โดยไม่ขยับเขยื้อน วิธีการต่างๆทำสารพัด ใช้ระยะเวลา ถึง6 ปี แต่สิ่งที่ ปฏิบัตินั้น ก็ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ จึงเปลี่ยนแนวทางในการปฏิบัติ โดย มีอุปมาอุปไมย เรียกว่ามีความคิด จะจากการมองเห็น จากการได้ยิน อะไรก็สุดแท้แต่เกิดความคิด ขึ้นมา ว่า ธรรมดา พิณ พิณก็มีสายพิณ มีการบรรเลง มีการดีด สายพิณถ้า ขึง อย่างตึง เวลา บรรเลงหรือดีดพิณออกมาแล้วเนี่ย เสียงก็ฟังไม่ไพเราะ แต่ถ้าผ่อนสายให้หย่อนลงไป มาก มันก็ไม่ไพเราะ เสียงที่ไพเราะก็คือกลางๆบรรเลงออกมาดีดออกมาก็จะฟังไพเราะ เกิดแนวความคิดนี้ขึ้นมา ก็เลิกล้มการปฏิบัติตน อย่างตึง แล้วก็ไม่ย่อหย่อนมาปฏิบัติสายกลาง ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา จนกระทั่ง บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราท่านทั้งหลาย ปฏิบัติ เราศึกษาพุทธประวัติ เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาศึกษา เราเก็บเอา ธรรมะ คือ การปฏิบัติที่ให้ผลออกมาเป็นแนวทาง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ บ้าง แต่ยังคงหลักการอยู่คือตัวธรรมะ ปฏิบัติ อยู่ในทางสายกลาง ย่อมจะสำเร็จผล ในการปฏิบัติ ฉะนั้น ในการบรรพชาอุปสมบทเข้ามา เราต่าง มีจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ว่าเราต้องการอะไร ก็ขอให้ เรา ไม่ลืมอุดมการณ์ ไม่ลืมความต้องการ จุดนั้นไว้ ใน การเดินทางเนี่ย มันจะมีตัวแปรหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ให้เรามีสติพิจารณา ก็จะเกิดประโยชน์ ซึ่งจะได้อธิบาย เป็นลำดับ ไปเรื่อยๆ ในพรรษานี้ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน พยายาม ศึกษาและปฏิบัติ เพื่อสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์สืบต่อไป